คีทุกดอก <laughs> slow จัดดูดิ วิ่งไม่ออกเลย เป็นไง ไวโอตัวล่อ เคเอาเรื่องเพื่อน ยิง slow จัดตอนนี้ ไง <laughs> ไง ไง ไวโอโลม ไงเพื่อน แต่จริงๆแล้วไวโอโลมันเป็นแบบจริงๆมันเป็นตัวโหดเลยนะ ใน rank ผมให้เป็นแบบ rank S เลยนะคือ มันไม่มีตัวที่เก่งวันนี้ละโลม เชื่อผมผมเรียนมา
No, this power cannot be mine.
นี่คือเราก็เล่นแทงนะครับออกเดี๋ยวเราจะออกเป็นฟอร์สเคป นี่ก็ไล่ยิงกันไปก่อนนะยิงฟรี มันก็เข้าเลนไม่ได้นะครับแบบนี้ เขาทำอะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่เข้าเลนเหรอ เออ อย่างนี้แจ่มเลยนะ กดสปินแล้ว เฮ้ยทีเดียว โอเค เอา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 อย่าห้าวอย่าห้าว เราก็กิ้งยิงไปเรื่อยๆนะ ใช้ความสามารถของ ไอ้ ผีเสื้อ กับ ไอ้กิ้งอย่างเดียวนะ ตัวไม่จำเป็นต้องออกของ damage เลยสักชิ้นนะ ยกเว้นแบบ เราได้ฟอร์สเคปกับเฮียวกะแล้วเกมเรานำเราถึงจะออกนะครับ นอกนั้นมันไม่จำเป็นนะ โอ้ลาดไม่ได้
What is this power flowing within me?
ระวังนะเพื่อน ตัวมันตัวมันเอามาใช้ได้จริงๆนะ อันนี้พูดจริง ไม่อำ <laughs> ทำไมคนชอบคิดว่าอำวะเรื่อง violet บัลลมเนี่ย คือมันเป็นตัวล่อที่แบบว่าดีจัดๆเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
Why?
ตานี้ไม่รู้ว่าล่อดีไหมนะแต่ที่ผ่านมานี่คือแบบ คือล่อดีทุกตาจริง แค่เรากิ้งหน้าเข้าไปนะอีกฝั่งก็จะประเคนตีนเข้ามาหาเราทุก skill แล้วก็เพื่อนก็จะฟรีนะ
Forgetting does not change
เชื่อผมผมเรียนมา เข้าเข้าเปล่าได้เนี่ยอ๋อ สวยสวยสวยโหเร็วมะสวยมากอย่างนี้เพื่อน ไม่สวยละ พอเรียนทำอะไรเนี่ย สวย รับให้ไง คือกิ้งใส่วันเดอร์วันเดอร์ต้องวิ่งหนีครับผม มาดิ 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 โหแม่งตายเกิดมา โอ้ shit ถอยเพื่อน retreat retreat ถอยเร็วมันตายเกิดมาไป โอ้มวยทำไรเพื่อน โอ้ shit นานไปวะ <laughs> เมื่อกี้ก็คือคุ้มมากแล้วนะแต่ว่าอีกฝั่งเขาตายเกิดมาแล้วผม จี แหละเลย อืม เกิดขึ้นได้นะ การที่เราลืมว่าเขามีตายเกิดเมื่อกี้ตายเกิดมาสองคนนะซีมี่กับเอเลนดอร์ fail เลย ไม่งั้นเราแบบได้คุมเกมแล้วเมื่อกี้ วันนี้ไปลองเล่นมาโหดอยู่ใช่ใช่มันมันเล่นได้จริงๆมันเล่นได้จริงๆนะ ไม่ใช่เล่นได้อะมันเก่งด้วย แต่ใครจะไปเล่นก็ ลองลองดูศึกษาจากผมไปก่อนก็ได้นะว่าแบบเดินยังไงต่อยังไงอะไรเงี้ย ก็จังหวะล่อทำไมถึงเข้า มันไม่ได้แบบ แบบว่าฟรีสไตล์เลือกได้ขนาดนั้นนะ <laughs>
Forgetting does not change reality.
เจ็บเหมือนกันเจ็บเหมือนกัน แลกๆกันไป กลับก่อนดีกว่า พอมีฟอร์สเคปมันก็จะเล่นง่ายขึ้นเยอะนะ แบบเจอหน้าอีกฝั่งแบบเวลาเราเจอ carry อีกฝั่งก็ยิงแล้วก็ออก skill อะ ulti ไปเลย เล่นอารมณ์เรียวม้าเลย อารมณ์เดียวกับเรียวม้าเลยเรียวม้า roam เหมือนกันเป๊ะ ไม่ไม่เข้าแบบไม่เอาค่าเอาต่อเอาเลือดอีกฝั่ง ได้เลือดนี่คือถือว่าได้ค่าตัวมัน ไม่เป็นไร สวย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 ไม่เป็นไรแลกไป บอกให้มาดูคลิป ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด x นะ เดี๋ยวไว้จะทำคลิปลงไวโอลมเอ้ยเอาของผิด ขายเลยขายเลยไม่คุ้ม พอดเคไป นั่นแหละเพื่อน ฆ่ามัน
An ally has been defeated.
เราต้องเอลมีเอลหน่อยนะ ไวโอโรมนี่ต้องเอลดีหน่อยนะครับผม เฮ้ย เจ๊มันโชว์ว่ะ แนะนำให้เล่นกับเพื่อนตรงกลางนะไวโอเช่นแบบแรด คิกซี่ ตัวหนึ่งที่แนะนำก็คือมากังก้านะตัวนี้คือโหดจริง ถ้ามากับไวโอโรมนี่คือแบบว่า แบบไม่มีใครสามารถต้านทานคู่นี้ได้ โดนใส่ยับเลยวะ
The shadows shall be my path back to glory.
สวย ข้างบนน่าจะโดนละ
What
เอาพุทธคุณ
flow within me?
ทำไมเมื่อกี้โดนซาตาบินกลับ ตอนนี้เราเล่นบนได้นะเนี่ยเล่นบนได้เล่นบนได้เล่นบนได้ มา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  แรดมาหน่อยแรด มาขวางมาขวางมาขวาง มาขวาง
Familiar.
เนี่ยเล่นขวางแบบเนี้ย ได้ป้อมกลางนะเนี่ยเผลอๆตอนนี้
Has destroyed a tower. An ally has been defeated. Bloodbath.
ต้องตายว่ะตอนนี้มันต้องตายว่ะ สวย มาแล้วว่ะไวโอว่ะ ฮายาแบบรับ damage เอ็นดอร์ไม่ไหวนะเอ็นดอร์มันมากับตีมี่มันเลยรวยไปหน่อย ยาบ
Not change reality.
ไงดี เอาไงดีครับเพื่อน แย่แล้ว พระบิดาพระบุตรพระจิต มาหมดเลย เอาฮาวะเนี่ยนี่คือมาด้วยกันปะเนี่ย เฮ้ยได้ป้อมกลางอันนี้เพื่อน
No, this power cannot be mine.
ล้างให้แล้วอ่ะ เดี๋ยวล้างไป ลูกกระสุนไม่ใช่แค่ดินเหนียว อะไรวะเนี่ย นี่ คุยกับใครอยู่วะ ไง Violet roam ก็ฆ่าได้เฮียวชิ้นต่อไปคือเฮียวกะนะ เน้นแบบปั่นป่วนอะตอดไปเรื่อยๆ ulti ยัดไปเลย กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ต้องเลิกให้ไอ้นี่ ไปหนึ่งหนึ่งกับ เฮ้ยสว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 ยไปหนึ่งหนึ่งกับไปเดนดอน ทำด้วยมาติมี่ไงเพื่อนติมี่ นี่
Your team has destroyed a tower.
ใกล้แล้วใกล้จะถึงเวลาของเราแล้ว
What is this
จริงๆเล่นแค่นี้มันก็ มันก็ประมาณนี้แหละ มันเล่นได้ประมาณนี้แหละ อันนี้คือแบบไม่ได้เวอร์ตอนนี้คือไม่ได้แบบเวอร์ตอนนี้คือแบบปกติ น่าจะเป็นตัวอย่างปกติของ ไวโอโรมไม่ได้แบบว่าเกมนำเวอร์นะ ถ้าเอาไปเล่นตาม รูปเกมก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละ เรามีไวโอ roaming โอ้โห แม่งหมิ่นไวโอ roam ไม้ว่ะ กู damage เยอะกว่ามึงแน่นอนนะเพื่อน
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ไวโอ roam ก็แบกอยู่
An enemy has
ผมก็แบกอยู่ไวโอ roam ผมอ่ะ
Why does it feel so
ดูดิ ยิงแบบว่า slow จัดอะ
Tower.
แบบว่าป่วนจัดอะครับผม โอเคได้ป้อมกลาง ได้แหลกบนแล้วนั่นเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ได้เฮียวกาดแล้วเพื่อนๆ
Your team has
ถอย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 
tower.
ถอยยาวถอยยาวถอยยาว เฮ้ยได้อยู่โอ้ไม่ได้หรอ หยาบจัด
Ally has
ล้างล่วงหน้าเป็นไงผมล้างล่วงหน้าครับน้องๆ ทีทุกดอก <laughs> สโลจัดดูดิ วิ่งไม่ออกเลย เป็นไง ไวโอตัวล่อ เคเอาเรื่องเพื่อน ยิงสโลจัดช็อตนี้ ไง <laughs> ไง ไง ไวโอโลม ไงเพื่อน อวยกูหน่อยดิโอ้โห โอ้โห บอกแล้ว เออ เล่นเรียวม้าโลมแม่งยังแพ้พอมาเล่นไวโอโลมชนะก็คิดเอาแล้วกันนะ บอกแล้วว่าตัวนี้มัน win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ คือมันใช้ได้จริงนะเว้ยจริงๆ มันไม่มีใครเชื่อเลยวะ แม่งชอบดูหมิ่น Violet roam เนี่ยเดี๋ยวดู damage เนี่ย คือ damage ผมเยอะกว่าฮายาเตะอะเป็นไงล่ะ คือแบบ คือมีแค่ เรียวมะที่แบบว่าทำทั้งเกมที่ damage เยอะกว่าผม นอกนั้นคือผมแบบ แบบ แล้วตัวมันโกงอะครับ ชอบความอวยกูหน่อย <laughs> เฮ้ยมันเก่งจริงๆโอ้โหแม่งเอ้ย ไม่มีใครเชื่ออ่ะวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้แหละ ถ้าใครเอาไปลองเล่นผมว่าเกมมันก็จะออกมาเป็นรูปแบบประมาณนี้หรือ ถ้าแบบ เอาตัวแบบ ตรงกลางเก่งๆกว่านี้มีตัวไหนอีกวะ ที่คิดออกก็มีแค่ แรดคิกซี่ มาแกงก้าเนี่ย เวเลส เฮ้ยเตียวเซียนก็พอได้นะมันต้องแบบเป็นตัวที่แบบเดินบุกป่าเขาเก่งๆนะแล้วก็ เราก็บุกอ่ะคือตอดยับอ่ะเป็นตัวเน้นตอด อะไรประมาณนี้ไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไปละ
ติดตามผมด้วยนะครับดิ
ฝากติดตามและกด subscribe ผมด้วยนะครับ
เอาจริงเหรอเนี่ย
เอาจริงเอาจริง
ติดตามให้กูด้วย
ฝากติดตามและกด subscribe ด้วยนะ